สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักการปลูกบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งหรือแม่นิ่มก็พามาชมบอนสีสวยๆที่สวนอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะจะบอกว่าชายชนของเราสวยมากๆเลย แม้กระทั่งต้นอื่นเนี่ยค่ะ อย่างเงินแสนต้นนี้นะคะ ใบสีสดค่ะ ใส่แค่มูลวัวนะคะ อันนี้จะบอกว่าสวยสดๆมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งนะที่เพื่อนๆอ่ะอยากจะให้บอนสีสดๆนะ เพื่อนๆใช้นี่เลยเครื่องดื่มชูกำลังค่ะเพื่อนๆผสมน้ำไม่ต้องผสมอะไรมากแค่เครื่องดื่มชูกำลังเนาะน้ำ10 ลิตรเนี่ยใส่2ฝาก็พอค่ะบอนสีของเพื่อนๆเนี่ยจะสดใสแล้วก็สวยขึ้นทันตาเลยเห็นไหมต้นนี้เห็นไหมคะนี่สวยอย่างมากเลยเราไม่ได้ดูแลเยอะนะคะสำหรับหน้าฝนเนี่ยบอนสีเนี่ยเวลาเขาเจอฝนนะคะเขาก็จะงามแบบนี้ละค่ะไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะคะมีเพื่อนๆถามมาว่าบอนสีนะคะชายชนเนี่ยแยกหน่อได้ไหมแม่นิ่มจะบอกว่าแยกได้ค่ะดีด้วยค่ะเขาจะได้ตัวแม่แบบนี้เลยไม่แผงไปอย่างอื่นมากนะคะถ้าเราผ่าหัวเนี่ยเขาก็จะแผงบ้างได้เขียวบ้างแดงบ้างนะคะแต่ถ้าแยกหน่อนะร้อยทั้งร้อยเนาะเกือบ 100% เนี่ยก็จะได้สวยๆแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูต้นนี้นะต้นนี้ตะวันชิงภพค่ะเขาสวยตลอดกาลเลยถ้าใครติดตามฟาร์มคุณแม่เป่งมาตลอดนะก็จะเห็นเนี่ยตะวันชิงภพนะคะสวยไม่ล้มเลยค่ะแม้กระทั่งหน้าหนาวหน้าร้อนจะสวยแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะต้นก็แข็งแรงนะคะสำหรับตะวันชิงภพถ้าใครอยากจะเข้ามาชมสวนก็มาได้เนาะทางฟาร์มคุณแม่เป่งก็ยินดีค่ะช่วงนี้ก็จะทำคลิปแนะนำมาให้เรื่อยๆเพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมนะติดป้ายไว้ด้วยถ้าไม่ติดป้ายจะลืมเหมือนเราค่ะตอนนี้เราลืมชื่อบอนสีเยอะแยะเลยอย่างต้นเนี้ยลืมปักชื่อค่ะเขาชื่อชินบัญชรเพิ่งนึกได้นะคะหลายๆคนก็แย้งมานะมีคนนึงแย้งมาค่ะไม่หลายๆคนว่าต้นนี้ใช่ชินบัญชรไหมต้นนี้นะคะคนแก่อายุ70ให้เรามาค่ะเขาปลูกมานานแล้วแล้วเขาแบ่งให้เรามาเขาบอกว่าชินบัญชรนะคะเราก็เลยยืนยันตามเขาค่ะวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ